ท่านผู้ชมครับกลับสู่ปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับกำลังคุยกันเข้มข้น กับพันตำรวจโทดรกฤษณพงศ์ภูตระกูล ยังติดใจเรื่องของงบประมาณที่ขาดอยู่ครับอาจารย์ครับ อาจารย์ได้ให้ตัวอย่างที่ชัดเจนแล้วล่ะอย่างเช่นต้องไปเอาจากอบตแล้วก็มีปัญหาว่าถ้าเขาลูกน้องเขาทำผิดใช่ไหม
ครับ
จับก็ไม่ได้หรือจับได้ก็ต้องมีปัญหาแล้วเดี๋ยวเขาก็ไม่ให้ค่าน้ำมันอีก
ครับ
เมื่อกี้อาจารย์ได้พูดถึงอยู่แหละแต่ว่าอยากจะให้ลงรายละเอียดอีกหน่อยว่าต่างประเทศเขาแก้ปัญหากัน
ครับ
อาจจะมีหลายที่ที่แตกต่างกันด้วยใช่ไหมอาจารย์
ก็คืออย่างที่ผมเรียนแต่แรกนะครับว่า
ครับ
ว่าหลายประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาบอกงบประมาณเนี่ย ต้องมาจากท้องถิ่นมาจากการที่เก็บภาษีท้องถิ่นนี่นะฮะ
ครับ
ภาษีป้ายภาษีที่ดินอะไรพวกนี้
ฮะ
เพื่ออะไรเพื่อมาใช้ดูแลคนในชุมชนเองนั่นแหละ
ครับ
ก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องการให้คนในชุมชนเนี่ยมีความสงบเรียบร้อยใช่ไหมครับปลอดอาชญากรรมเกิดน้อยที่สุด
ฮะ
แล้วก็ดึงคนในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมอย่างเช่นอังกฤษเนี่ยตำรวจเขามีอาสาสมัครนะ
ครับ
และอาสาสมัครตำรวจของเขาเนี่ยสามารถมีอำนาจจับกุมตามกฎหมายได้เลยยกตัวอย่างเช่น
ฮะ
ถ้าคนอังกฤษจูงสุนัขไปเดินตามสวนสาธารณะ
อ๋อ
สุนัขถ่ายปุ๊บเนี่ยคุณไม่มีถุงดำไปเก็บแล้วคุณเดินมาเลยเนี่ย แป๊บเดียวอาสาสมัครตำรวจมาตามจับคุณเลย
ก็อาจจะมีขอบเขตว่าคดีระดับไหนที่จับได้เลย
ใช่ครับ ก็คงไม่ถึงกับขนาดว่าไปจับได้ทุกคดีไม่ขนาดนั้น
ฮ่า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 
แต่กำลังจะยกตัวอย่างให้เห็นว่าเปรียบเทียบบ้านเรามีอาสาสมัครไหม
ฮ่า
กู้ภัยมูลนิธิ
ฮ่าฮ่า
หรือบางทีเนี่ยก็เป็นคนที่พูดง่ายๆอาจจะ ไม่มีงานทำ
ฮ่า
แล้วก็เพราะว่ามันไม่มีเงินเดือนเนี่ยเป็นอาสาสมัครพวกนี้แต่ขณะเดียวกันอาสาสมัครที่อังกฤษเนี่ยก็เป็นระบบโดยกฎหมายมีเงินเดือนมีค่าตอบแทนให้
ฮ่าฮ่า
นะครับ ถ้าเกิดไม่มีตรงนี้เนี่ยหมายความว่าหมายความว่า ไม่มีการกำกับการตรวจสอบ นะครับบางทีอาสาสมัครเนี่ยไปกระทำความผิดซะเองมักจะเจอเป็นปัญหาเลย
ครับ
แล้วก็ไปแอบอ้างว่าเป็นตำรวจ
ฮ่าฮ่า
นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหานะ
ผมเคยได้ยินว่าอย่างไม่รู้จะเรียกว่าอาสาสมัครหรือเปล่านะฮะ
ครับ
บางทีตำรวจก็ใช้ผู้ร้าย
ครับ
ได้ข่าวบ้างหรือแม้แต่เรื่องเก็บกลวยเรื่องจราจรก็มอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
มันไม่เป็นระบบอาจารย์
ครับก็คือเนี่ยก็ต้องถามกลับไปว่าแล้วใครเป็นคนออกกฎหมาย
ฮ่าฮ่า
นักการเมือง
ฮ่าฮ่า
แล้วทำไมที่ผ่านมารู้ไหม
ฮ่า
รู้แล้วทำไมคุณไม่ทำไม่คิดจะทำ
ฮ่า
อันนั้นเพราะอะไรฮะก็เพราะพูดง่ายๆทุกคนก็ยังอยากใช้ตำรวจอยู่ก็มันอยู่อย่างเงี้ย
ฮ่าฮ่า
political tool เนี่ยเครื่องมือของนักการเมืองเนี่ยนะ
เป็นเครื่องมือ
ครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของ งบประมาณที่มีความชัดเจนและอาจจะต้องเพิ่มมากขึ้นเพื่อการดูแลความปลอดภัยของสังคม ก็ต้องย้อนกลับมาอีกแล้วว่าความไว้วางใจถ้าไม่เกิดขึ้นคนเขาคงไม่ค่อยอยากให้ได้ให้จ่ายภาษีเยอะขนาดนั้นมั้ง
คือแน่นอนครับผมต้องเรียนว่างี้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างเหล่านี้
ฮะ
เราต้องทำไปพร้อมกัน
ครับ
นะครับ ต้องให้ดูแลเขานะครับเงินเดือนคุณต้องขยับให้เขาสวัสดิการต้องไป
ฮะ ฮะ
ส่วนไหนที่ไม่ใช่งานของตำรวจต้องตัดออกไปนะครับโอนได้ก็โอนไป
ฮะ
งบประมาณท้องถิ่นต้องเติมเข้ามาโดยกฎหมาย
ครับ
นะครับและขณะเดียวกันท้องถิ่นเองเนี่ยก็มีอาสาสมัครอาจจะมีตามกฎหมายเลยนะครับมาช่วยออกตรวจกับตำรวจ
ครับครับ เขามีอยู่แล้วฮ่าฮ่า
นะครับ ดูแลความสงบเรียบร้อยในชุมชน
ครับ
ตรงนี้มันตรวจสอบได้ไม่ยากนะครับ
ฮ่า
ประการต่อมาคือว่าก็ต้องตรวจสอบการทำงานของตำรวจต่อนะครับ
ฮ่า
ซึ่งที่เราคุยตั้งแต่ต้นว่าคณะกรรมการก็พูดง่ายๆตัวย่อกตตรสนเนี่ย
ครับ
กลไกเหล่านี้เนี่ยมันยังไม่ได้เป็นกลไกจริงเหมือนในต่างประเทศนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าอาจารย์พูดถึงประเด็นเรื่องความโปร่งใสในการทำงานของตำรวจ
ครับ
นี่ก็เกี่ยวพันกันเลยว่าแล้วชุมชนจะรู้ได้ไงตำรวจกำลังทำอะไรอยู่
ครับ ก็แน่นอนอันดับแรกเนี่ยการจับกุมนะครับ
ฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
จับหรือไม่จับเนี่ยได้ทำไม ยาเสพติดคนนี้ติดยาเมื่อเช้าไปโรงพักเห็นออกมาอีกแล้ว
เห็นเห็นกันอยู่
เห็นกันอยู่ใช่ไหมครับชาวบ้านมักจะพูดอย่างนี้แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยไม่เข้าใจว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีหลักเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ฮ่า เรื่องการประกันตัว
การ การประกันตัวการมิให้ประกันเนี่ย
ฮ่าฮ่า
ต้องเป็นข้อห้ามนะหลักคือต้องให้ประกันไปก่อน
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นข้อหาเสพเนี่ยเวลาไปถึงชั้นศาลตำรวจเนี่ยเขาก็มีการประกันถ้าไม่ใช่แบบค้ายาเสพติดแบบราย
ฮ่า
เยอะๆเนี่ยนะครับแน่นอน โดยหลักก็คือต้องประกัน
บางทีเขามียี่ตอกว่า มีคือมีตัวเลขว่า
จำนวนเม็ดนะครับ
กี่เม็ด <laughs> ถึงจะเป็นความรุนแรงขนาดไหน
ใช่ครับ
ฮ่า
ก็คืออย่างเงี้ยพูดง่ายๆว่าเนี่ยบางหลายครั้งเนี่ยบางครั้ง ชาวบ้านเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเข้าใจระบบขั้นตอนตรงนี้ใช่ไหมครับและตำรวจเองเนี่ยก็ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเพราะคิดว่าชาวบ้านเข้าใจกฎหมาย
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ แต่อีกด้านหนึ่งนะอาจารย์นะอาจจะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องชาวบ้านไม่เข้าใจแต่เรื่องว่าเอ๊ะ จริงๆมันอาจจะมีความสัมพันธ์ที่ชาวบ้านรู้สึกว่าตำรวจคนนี้กับคนที่ค้ายามีอะไรกันหรือเปล่า
ครับ
ก็เป็นข้อสงสัยด้วย
คืออันนี้ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเลยว่าก็ต้องมีตำรวจส่วนหนึ่ง
ฮะ
นะครับแน่นอนเพราะว่า จากสถิติข้อมูลของตำรวจเนี่ยก็มีตำรวจที่โดนให้ออกจากราชการ
ครับ
เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องผิดกฎหมายแน่นอน
ฮะ
ผมก็เชื่อว่าองค์กรโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยแม้กระทั่งผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็มีผู้พิพากษาตรงหูให้ออกทุกปีนะแต่ไม่ปรากฏเป็นข่าวเท่านั้นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า ครับ
ทุกองค์กรผมเชื่อมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเพียงแต่ว่าระบบการตรวจสอบนะครับและความโปร่งใสในการทำงานเหล่านี้การตรวจสอบมันเข้มข้นมากน้อยเพียงใดคนในองค์กรยอมรับที่จะเห็นเรื่องเหล่านี้ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะครับ
อาจารย์พูดถึงเรื่องของการโปร่งใสเนี่ยก็ต้องไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการมีส่วนร่วมไม่ที่ว่าคณะกรรมการในระดับของ โรงพัก ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ แล้วก็ต้องอาจจะมีคณะกรรมการที่แต่ละชั้นด้วยใช่ไหมอาจารย์
คืออย่างอังกฤษเนี่ยยกตัวอย่างง่ายนะครับเขามีคณะกรรมการเรียกว่า Independent Police Complaint Commission
ครับ
คณะกรรมการอิสระ ในการกำกับตรวจสอบการทำงานของตำรวจ
ฮ่าฮ่า
องค์ประกอบของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยไม่ได้มาจากข้าราชการตำรวจเลย
ครับ
มาจากพลเรือน
ฮ่า
หมายความว่าถ้าตำรวจทำผิดเนี่ย หรือว่าตำรวจทำอะไรที่ไม่ถูกต้องประชาชนไม่พอใจเนี่ยร้องเรียนไปที่คณะกรรมการชุดนี้
ฮ่า
ถ้าคณะกรรมการชุดนี้มีมติว่าให้ออกตำรวจก็ต้องออกเลยผมยกตัวอย่างไม่ต้องอะไรรุนแรงมากนะครับยกตัวอย่างเมื่อ
อ๋อ
สองสาม ปีที่ผ่านมา
ครับ
หัวหน้าแผนกสืบสวนของสกอตแลนด์ยาร์ดเนี่ย เมท หรือ Metropolitan Police Bureau ที่ลอนดอนเนี่ยนะ
ครับ
ได้รับเรื่องร้องเรียนในแผนกนะครับว่าเด็กหาย ปรากฏว่าผ่านไปประมาณ สองสาม เดือนคดีไม่คืบหน้า
ฮะ
คุณแม่เนี่ยไม่สบายใจมาร้องเรียนคณะกรรมการชุดเนี่ยเขามีการตรวจสอบกันเลย นับตั้งแต่วันแรกที่คุณรับแจ้งเนี่ยจนถึงปัจจุบันทำอะไรไปแล้วบ้าง
ฮะ
ปรากฏว่าชี้แจงไม่เคลียร์ออกเลย ออกก็คือออกไปเลยฮะ
อ๋อ ฮะฮะฮะ
อันนี้ก็คือความโปร่งใสในการทำงานไงว่าทำไมที่ผ่านมาคุณไม่ทำงานคุณไปทำอะไรอยู่ทำไมคดีไม่มีความคืบหน้า
ฮะฮะ
ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
แต่ต้องมีข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งว่า เงินเดือนตำรวจอังกฤษเท่าไหร่
ฮะ
งบประมาณเขาเป็นยังไง สวัสดิการเขามีความพร้อมไหมคนในพื้นที่ชุมชนเขางบประมาณเขารับสนับสนุนจากท้องถิ่นเขาพร้อมไหม
เขาไม่ต้องไปรับสวย
นะครับ ก็อาจจะนะอาจจะเป็นข้อสงสัยของชาวบ้านใช่ไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า ขณะเดียวกันคณะกรรมการอย่างที่อาจารย์ว่าก็ต้องไม่ไปติดอยู่กับการเมือง
แน่นอนครับชื่อว่าเป็นคณะกรรมการอิสระก็ต้องควรจะต้องอิสระนะครับบางคนมีการเสนอความเห็นว่า
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า
อาจจะเป็นคล้ายๆกับปปชนะครับก็คือหมายความว่าอิสระไม่การเมืองไม่สามารถจะมาแทรกแซงได้นะ
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ถึงจะสามารถตรวจสอบการทำงานของตำรวจได้
ครับ
แต่มีตำรวจก็มักจะถาม
ฮ่า
ตำรวจสมัยก่อนๆนะครับ
ครับ
ตำรวจมันทำอะไรผิดมากมายทำไมต้องมาตรวจสอบกันด้วย ไม่ไปตรวจสอบทหารบ้าง ไม่ไปตรวจสอบอาชีพอื่นบ้าง
ฮ่าฮ่า
ก็อย่าลืมนะครับว่าตำรวจเนี่ยอยู่กับอำนาจอยู่กับกฎหมาย่ใช่ไหมครับ
ใช ใช่มีอาวุธติดตัวด้วย
คือมันอยู่ถ้าคนทำผิดเนี่ยไม่จับเนี่ย
ฮ่า
ชาวบ้านไม่รู้จะไปบอกใครแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ต้องมีคณะกรรมการชุดนี้ไงฮะ
ครับ อาจารย์เรื่องอาจารย์ได้พูดผ่านมาอยู่เรื่องเกี่ยวกับการ หาคนมาเป็นตำรวจ การคัดเลือกการฝึกอบรมต้องปฏิรูปไหมเมืองไทย
จริงๆเราต้องเรียนว่าไงนะครับว่า ระบบการคัดเลือกเนี่ยผมเชื่อว่าเข้มข้นพอสมควรเพราะว่า
ครับ
จะมีการตรวจสอบประวัติภูมิหลังคนมาสมัครราชการตำรวจเนี่ยนะครับตรวจสอบประวัติครอบครัว
ฮ่าฮ่า
แล้วก็ตรวจสอบแม้กระทั่งให้ตำรวจในพื้นที่เนี่ยไปเช็คเลย หมายถึงคนที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกเข้ามาได้นะ
ครับ
ไปเช็คแล้วว่าบุคคลคนนี้เนี่ยมีประวัติเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง
เป็นนักเลงอยู่เปล่า
ยาเสพติดไหมเคยโดนจับอาวุธปืนเถื่อนอะไรไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผ่านระบบขั้นตอนตรงนั้นเนี่ยก็จะมีการตรวจสอบอีกทีหนึ่ง
ครับ
มาดูระบบการฝึกอบรม งบประมาณเรามีเพียงพอไหม
ฮ่า
เท่าที่ผมทราบเนี่ยขาดแคลนตลอดนะฮะ โรงเรียนนายร้อยตำรวจเองเนี่ยยังไม่มีงบในการอบรมอาจารย์เลย
ฮ่า
แล้วถามว่า งบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีไหม มีแต่ว่าก็ต้องกระจายไปทุกหน่วยถูกไหมครับเหมือนเราเนี่ย มีลูกอยู่มีลูกอยู่ห้าคนกับมีลูกอยู่คนเดียว เราสามารถจะเลี้ยงลูกคนเดียวให้มีคุณภาพ
ฮ่า
ได้ดี ได้เรียนหนังสือสูงๆมากกว่าลูกห้าคนถูกไหมครับอันนี้กรณีสมมติฐานที่ว่าครอบครัวฐานะไม่ค่อยดีนะแต่ครอบครัวถ้าเกิดเขาฐานะดีไปเลยก็แน่นอนเขาทำได้อันนี้ก็เหมือนกันประเทศเราเป็นประเทศกำลังพัฒนานะถ้าตำรวจมารวมกันอย่างเงี้ยอยู่หลายๆหน่วยกันเยอะเนี่ยงบประมาณไม่พอนะ
ครับ ฮ่าฮ่า ดูอาจารย์จะเน้นประเด็นเรื่องงบประมาณซึ่งเกี่ยวพันทั้งเรื่องเงินเดือนเรื่องของอย่างเช่นค่าน้ำมันหรือว่าการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย แต่ผมเองก็ยังคิดในเรื่องที่ว่า ถ้าความสัมพันธ์ของคนดีต่อกันเช่นความสัมพันธ์ระหว่างตำรวจกับชาวบ้าน เป็นตัวอย่างที่ดี ไม่ไปทำอะไรที่ทำให้เกิดข้อสงสัยว่าไปค้าของเถื่อนหรือเปล่าไปสนับสนุนบ่อนหรือเปล่าหรือว่าค้ายาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ตรงนี้อาจารย์มองยังไงถ้าจากมุมที่ผมคิดเนี่ยนะฮะว่า เราสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในสังคมขึ้นมาโดยอาจจะไม่ต้องถือว่างบประมาณเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม
ได้ครับผมยกตัวอย่างง่ายอย่างนี้ เคยคุยกับตำรวจระดับชั้นประทวนที่อยู่สายตำรวจ
ครับ
เขาสัมพันธ์ดีกับชาวบ้านมากเลย
ฮ่าฮ่า
พอชาวบ้านมีงานบวชบ้านกอมีงานบวชก็เชิญเข้าไป
ฮ่า
บ้านขอมีงานแต่งลูกสาวก็เชิญเข้าไปอีก
ครับ
พอบ้านคองานศพก็เชิญเข้าไป
ฮ่า
เขาบอกว่าผมเนี่ย ไม่ใช่ไม่อยากไปนะครับอยากไปเพื่อไปสร้างความสัมพันธ์กับชาวบ้านแต่เวลาเราไปเนี่ยเขาก็มาเลี้ยงดูเรา
ฮ่าฮ่า อ๋อ
เราไปมือเปล่าเงินเดือนเท่าไหร่จะใส่ซองไม่ใส่ซองปรากฏว่าชาวบ้านก็ไปนินทาลับหลังอีกบอกว่าตำรวจคนนี้มาทีไรมากินฟรีตลอด
ฮ่าฮ่า <laughs>
เพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่มีเงินไปใส่ซอง
ฮ่าฮ่า
ใช่ไหมครับกลายเป็นว่าเขาก็ต้องชะงักเพราะความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันต้องยอมรับว่าสังคมไทยมันผูกพันกับเรื่องเหล่านี้ใช่ไหมครับ
ครับ ฮ่า
คือแน่นอนงบประมาณเป็นเรื่องสำคัญสำหรับทุกทุกสาขาอาชีพในการที่จะดูแลหลายๆเรื่องแต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มีงบประมาณแล้วจะจบเพราะว่าอะไรเพราะว่าอย่างตำรวจนิวยอร์ก งบประมาณเยอะไหมครับสหรัฐอเมริกา
ฮ่า
ก็ยังทุจริตคอร์รัปชันสูงเลย
ฮ่าฮ่า
ประมาณปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดศูนย์
ครับ
ปัจจุบันนี้ลดลงไปเยอะเพราะเขามีระบบการตรวจสอบที่เข้มข้น
เรื่องพวกนี้อาจจะเกี่ยวกับศิลปะด้วยนะอาจารย์ศิลปะของการคบหาสมาคม
นะครับ คือ คือเราต้องเรียนว่าอย่างนี้นะครับ
การร่วมทุกข์ร่วมสุข
ต้องเรียนว่างี้ว่าผมเชื่ออย่างหนึ่ง
ฮะ
ผู้นำประเทศมีผลมากเลย
ครับ
ถ้าจริงใจที่จะทำเนี่ยนะ
ฮ่าฮ่า
ผมยกตัวอย่างง่ายอย่างนี้ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีรัฐ พรรคการเมืองพรรคไหนเนี่ย ชูธงเรื่องการพัฒนาระบบงานตำรวจไหม
ฮ่าฮ่า
เคยมีไหมฮะถ้าเรานึกกัน
ฮ่า
ยกเว้นฮะยกเว้นที่รัฐบาลมาจากสมัยรัฐประหารก็คือพลเอกสุรยุทธ์ใช่ไหมฮะอันนั้นมาจากรัฐประหารอันนั้นเป็น
ครับ แต่พยายามจะแก้กฎหมายก็แก้ไม่ได้
ไม่เกี่ยวกัน นะครับแก้กฎหมายก็แก้ไม่ทันเพราะว่าอยู่วาระแค่ปีปีหนึ่งก็หมดวาระใช่ไหมครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
หมายความว่าไงหมายความว่า ทุกคน enjoy หมด enjoy ที่จะให้ตำรวจเป็นอย่างเงี้ย
คืออยู่ในภาวะแบบนี้ได้ประโยชน์ละ
ครับ
ฮ่าฮ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่แก้กัน
เราก็ต้องไปถามกลับแล้วสังคมไทยเราก็จะอยู่กันไปอย่างนี้ไหมนะฮะ
ถ้าอย่างนั้นเอาว่าปิดท้ายที่ได้พูดคุยกันในประเด็นการปฏิรูปตำรวจเนี่ยนะครับ อาจารย์เสนอขั้นตอนทีและน่าจะศึกษาจากที่ไหนยังไงด้วยกับการที่เราจะผลักดันการปฏิรูปตำรวจเอาลึกกว่าที่เราคุยกันอย่างย่อๆนี้นะ
ครับ
ได้อย่างเป็นจริง
ประการแรกเลยเนี่ยตำรวจต้อง ปลอดจากการเมือง
ครับ
หลุดเป็นจากการเมืองก่อน
ฮ่าฮ่า
นะครับประการที่สองตำรวจต้องกระจายอำนาจ
ครับ
มีคณะกรรมการตำรวจระดับภูมิภาคนะครับในในที่หมายความว่าไม่ใช่ตำรวจเป็นคณะกรรมการกันเองแต่ว่าคณะกรรมการระดับภูมิภาคเนี่ย
ฮ่า
ต้องมาจากหลากหลายสาขาอาชีพ
ครับ
ในการที่จะคัดเลือกคนมาเป็น หัวหน้าตำรวจในภูมิภาคนั้นๆนะครับเพื่ออะไรเพื่อที่ว่า เขาก็จะมาได้ดูตำรวจของเขาเองในพื้นที่นะครับแต่ปัจจุบันยังเป็นรวมที่การรวมศูนย์อำนาจอยู่ใช่ไหมครับก็คือว่าอยู่ที่ส่วนกลาง
ฮ่า
สังเกตได้ง่ายเวลาคนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ มักจะเปลี่ยนอะไรฮะเปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะอะไร
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าถ้าเปลี่ยนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้คนหนึ่งเนี่ย เปลี่ยนหัวพูดได้ง่ายเด็ดหัวทิ้งเนี่ยแล้วคนหัวใหม่มาใส่เนี่ยคุมคนนี้ได้ก็คุมได้ทั้งประเทศ
<laughs> ก็ง่าย ฮ่าฮ่าฮ่า
คุมตำรวจได้ทั้งประเทศ
ฮ่า
แต่ถ้าเป็นแต่ละภูมิภาคแต่ละภูมิภาคเนี่ย คุมไม่ได้แล้ว
ฮ่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยเป็นได้เปรียบเสมือนกับให้นโยบาย
ครับ
นะครับเปรียบเสมือนปลัดกระทรวง แต่ละภูมิภาคก็ว่ากันไป นะครับคณะกรรมการอาจจะมาจากใครอัยการอดีตผู้พิพากษาอะไรก็ว่ากันไปมาดูรูปแบบได้ไม่ยาก
ครับ
นะครับเพราะที่พูดได้นี่เพราะอะไรเพราะว่าบริบทของเอเชียกับญี่ปุ่น อังกฤษเขาก็มีสามคานอำนาจเขาเรียกว่า tripartite structure
ฮ่า
ก็คือรัฐบาลใช้อำนาจผ่าน Home Office หรือกระทรวงมหาดไทย
ครับ
ส่วนที่สอง สามส่วนนะส่วนที่สองก็คือผ่าน Police Authority ก็คือคณะกรรมการระดับภูมิภาคนะครับ
ฮ่า
อันที่สามก็คือ Police Constable ก็คือตัวตำรวจเองนี่แหละเพราะฉะนั้นสามส่วนเนี่ย
ฮ่า
เดวิดคาเมรอนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของอังกฤษไม่สามารถไปปลดหัวหน้าตำรวจของสกอตแลนด์ได้
โอ้
ไม่ไม่สามารถปลดหัวหน้าตำรวจของเวลส์ได้
ฮ่าฮ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ทั้งหมดจะเป็นสหราชอาณาจักรใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรเขามีคณะกรรมการระดับภูมิภาคก็อยู่
ครับ
ไม่สามารถไปเปลี่ยนได้
ฮ่า ประชาชนอยากจะสนับสนุนการปฏิรูปตำรวจต้องทำอะไรบ้างล่ะช่วงนี้
ผม ที่ผมเคยศึกษาไว้นะครับผมเชื่อว่าหลัก
ครับ
สาม พี ง่ายๆ
ฮ่า
นะครับหนึ่ง political will
ครับ
เจตจำนงทางการเมืองต้องแน่วแน่ชัดเจนว่าจะทำ
อยากปฏิรูปแหละ
นะครับ ประการที่สอง public participation
ครับ
นะครับการมีส่วนร่วมประชาชนหรือ people เนี่ย
ครับ
คนในประเทศเนี่ยนะในสังคมต้องเห็นด้วยว่าอยากจะพัฒนาอยากจะเปลี่ยนแปลง
ครับ
ประการที่สามสำคัญมากเลย
ฮะ
ใครทราบไหมครับ police
<laughs> ตัวตำรวจเอง
ตำรวจเอง
ฮ่าฮ่า
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเราบอกว่าปฏิรูปตำรวจเนี่ยเราต้องพูดได้ชัดว่า เราไม่ใช่เปลี่ยนให้เขามันแย่ลง
ครับ
แต่เราจะพัฒนาเขาให้มันดีขึ้น
ครับฟังจากอาจารย์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ คือไม่ง่ายๆเพียงแค่เอาตำรวจไปอยู่กับท้องถิ่นหรือไปอยู่กับจังหวัดขึ้นต่อการเลือกตั้งอย่างเดียวยังมีอีกหลายเงื่อนไขและผมคิดว่าคุยกันในครั้งนี้ น่าจะเป็นประโยชน์กับการที่เราจะไปคิดค้นวิเคราะห์แลกเปลี่ยนหาทางที่เป็นจริงกับสังคมบ้านเรา เจตจำนงแน่วแน่นะครับปฏิรูปตำรวจให้ได้โดยเงื่อนไขที่เป็นจริงขอบคุณอาจารย์มากครับ และท่านผู้ชมครับปฏิรูปประเทศไทยกับมหาวิทยาลัยรังสิตประเด็นต่างๆเราจะหยิบยกขึ้นมาพูดคุยกันแบบนี้ครับ อีกสักครั้งหนึ่งในอีกหลายอาทิตย์ข้างหน้าก็อาจจะมีประเด็นตำรวจมาคุยกันในแง่มุมอื่นได้อีกด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ